ไปถามปลาเงียบเลย
เอาไปนิวเกมหรือลองด
ไมี่เอานิวเกม
โอเค
ชมโฆษณา อุ้ย ไม่ต้องขยับ
โอ้ my god
โฆษณานะคะ
<laughs> ว้าวสวยจังเลย
นี่ม องกล้องตรงนี้มองกล้องตรงนี้ ใช่พี่แป้งหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิเราเป็นแฟนตัวยกัน
พี่แป้งซีบิง
และ
กลุ่มของพี่แป้งซีบิง กลุ่มของพี่แป้งซีบิงเราก็ชอบทั้งคน
โอปป้า
อุ้ย ก็กลุ่มของพี่แป้งซีบิง ไป
พร้อมกันยัง
อะไรวะน่ะ
มันเป็นเลเวล0น่ะพร้อมยังแตม
เฮ้ยอย่ายกขึ้นมา
มันอยู่ใกล้กล้องไปนิดนึงนะ เอากล้องไปไว้ตรงอื่นได้ไหม
ทุกคน
ไว้ตรงนั้นก็ได
เอ้ยอย่าลืมกระเป๋า
้ อ๋อใช่ลืมได้ไง เราต้อง
ยังไงกล้องก็อยู่ตรงเนี้ย
ใช่แต่เราต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ตาไม่มองกล้องติดกำแพงแฮ ให้กระเป๋า
ไม่ค่อยชินหรอกค่ะโอ้ย
ไม่ได้เล่นนานแล้วค่ะพอดีว่าเล่นทีนึงก็ลบออกไปหมดแล้วค่ะอุ้ยเมื่อกี้ต่อยกำแพง
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
ได้เหยียบแล้ว
ไป
โหหน้าใหญ่จังเลยนะล่ะขับจักรยานอีกแล้วเหรอ
ขับจักรยานไป ขับจักรยาน
ไม่มีใครขับจักรยานหรอกที่โรงเรียนเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ขับตรงนั้นขับตรงริมถนนดีกว่า
ไม่ใช่ขับตรงนี้เนี่ย
แน่ใจนะเดี๋ยวมีรถมาชน <laughs> ไม่อ่ะขับแบบนี้นี่แหละฟินสุดเสร็จแล้วก็มาข้ามตรงนี้
ไม่ก็ขับตรงนี้เนี่ย นั่นมันทางเดิน ข้ามมาไล่เพื่อ
นี่ไงเสร็จแล้วเราก็มาทำตรงนี้เลยเพื่อไม่ให้โดนคน <laughs> เรียบร้อยแล้วเราสามารถแซงคนอื่นได้แล้วดูส
แสงสว่างมากทุกคน แสิงโคตรสว่างเลย
ใช
อันนี้มันช่องห่นูนะไม่ใช่ช่องเอง
กล้าขอเป็นช่องด้วยกันไม่ได้หรอ
ได้
นี่อยากสร้าง YouTube ฉันอยากเป็นยูทูบเบอร์จังเลย แต่ว่าสร้างบัญชีไม่ได้นะสิ จริงไหมอ่ะ เราเรียนชั้นไหนนะ
เฮ้ยสายแล้ว เฮ้ยเราเรียนชั้นไหนนะ
ทุกคนโปรดใช้วิธีการในการรับชม
<laughs>
เข้าใจนะคะจะมีความรุนแรงต่อเนื่อง
เฮ้อ ภาคเสียง
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีความรุนแรงต่อเนื่อง
ไม่ใช่ เราไม่ได้เรียนชั้นนี้ไม่ใช่หรอคะ
อ้าวก็เรียนชั้นเนี่ย2/1
ไม่เราเรียนชั้น 3/2
อ้าวไหนบอกป.1 ไงป.1
ก็นี่มันป.3
โอเค
ม.3 ม.3
เรานั้นชอบวิ่งแต่ไม่ชอบเดิน
นั่นมันม.3/1 อีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
โอ้ยกระโดดทับลงไปเลยเหยียบของอื่นมาเลย
ไม่ใช่เดินเดินเดิน
เดินขึ้นไปอีกใช่ไหม
เดินถอยหลัง
เดินขึ้นไปอีกใช่ไหม
ถอยหลัง กวนมาก
ห้องนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เอาซะผมสะบัดสะเบือเลยต้องเดินให้ น่ารำคาญใจเจสไปดิ เอเป็นคนพากไป
ว้าววันนี้ฉันอยากจะไปเรียนมากๆเลย
เล่นแทน ภาคอะไรอ่ะ
ว้าวห้องเรียนของฉันนะสนุกดีเหมือนกันนะ
เงียบเลยเงียบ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 เดี๋ยวหนูพากเอง
ว้าวพูออกก่อนสิ ว้าวฉันวางกระเป๋าของฉันเอาไว้ใต
เงียบเงียบ้ เองเป็นคนเล่นไป
ขาไอ้นู่น เอา
น่ารำคาญ
อีคุณครูยังไม่มาเราจะมาทำกันบ้านอยู่ใช่ไหม
ฉันทำกันบ้านของเมื่อวานน่ะอุ๊ย
ทำเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
โอ้นิ้วบัง <laughs> นิ้วบัง
ไม่นอน
ไม่อันหน้าตั้ง ไม่มองหน้าต่าง ทำกันบ้าน ห้ามเล่น
โทรศัพท์
เอ๊ะ เร็วๆสิเร็วๆกดให้ทันกดให้ทัน <laughs> วาง แม่ทำการบ้านอยู่
เงียบเงียบ น่ารำคาญน่ะ
ไม่อยากอยู่ได้แล้วไปแล้ว
ยาเองอะเล่น หนูพากเสียงเร็วๆ
นิ่งหัวฉันมาก่อนสิ อ้าเจ็บบอส
เมื่อวันการบ้านเยอะจังเลย วันนี้แบ่งกันบ้านมาทำ เฮ้ออุ๊ย หวัดดีเจ้า เฮ้ยหวัดดี
เดี๋ยวกันนะนี่เธอได้ยินเสียงไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยสะอื้นกันทุกคน
คุณควรไปกินน้ำก่อนนะ
ไปละ ไปกินน้ำละ
ทุกคน
ตุ๊ดตุ๊ด
<laughs> เอาบังเซนเซอร์เซนเซอร์ เซนเซอร์เซนเซอร์ เซนเซอร์ให้หมด อุปกังนสุตืดี
เงียบเงียบ
ดี
การบ้านเยอะจังเลยนะ
ตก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  อุปกังนสตรอย นี่ทุกคนเราขอ โอ้ กล้องเอียงเลยเมื่อกี้
กองกับด้านเลยครับคุณค
teacher มาแล้ว
รูมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เบอร์ของเราไม่ได้ทำการบ้านเลยมัวแต่เล่น
ตังเดี๋ยวเองเป็นคนเล่นส่วนหนูเป็นคนพาก
นี่เธอเพื่อนๆทำไมยังไม่มาเลยอ่ะ
อ่ะ เด็กๆวันนี้มีเรียนแบบนี้นะจ๊ะ
โอ้โห เขียนเยอะไปไหมอะมิด
เด็กๆวันนี้มีเรียนแบบนี้นะจ๊ะ
เสร็จแล้วก็จะมีการบ้าน
เย้ได้ตาอังกฤษค่ะทุกคน
โอ้แต่เป็นอังกฤษแบบจีน
ก็เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมมันเป็นเกมจีน เล่าโฉงชาฉิงนะ
เดี๋ยวมันแปลว่าอะไร
กินเหล้ามั้ง
<laughs> โอ้โหมีเขียนเยอะอีกแล้วอ่ะ
<laughs> นักเรียนข้อนี้นะข้อนี้นะทำงี้นะ
โอ้ my god
ทำงี้นะอันนี้นะ อธิบายอยู่ เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ การบ้านเยอะจังเลยอ่ะ
อ้าวมีลบแล้วอ่ะแล้วมีเขียนโจทย์ข้อต่อไป
โอ๊ย นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะทำอย่างนี้นะจ๊ะได้เลยค่ะ มิตรอธิบายให้ฟังนี่จ้ะ ได้เลยค่ะคุณครู
เฮ้ยวันนี้การบ้านเยอะแน่ๆเลย
อันนี้ไว้ด้านล่างก็ได้
เหมือนกันเลยเพื่อน
โอ้ย
Oh well sure you will. เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วรีบรีบรีบไปอันนี้ก่อน รีบไปซิ
นั่งเฉยๆนะ
แน่ใจนะเธอจะนอนน่ะ ทำอย่างนั้นก็ได้นะ
นั่งดูดีๆกว่า
เพราะว่าฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว
ใช่
โอ้ทำการบ้านเสร็จอะไรเจ๊
อุ้ย ดูแสงพระอาทิตย์ทุกคน
อ้าวแบบว่าดิ
เราเอาหัวบังแสง
แต่บางแสงเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ดอก
วันนี้มาออกคลิปแคสเกมครั้งแรกนะคะ กับใครนะ
ขี้
<laughs> ถ้าใครกินข้าวอยู่นะพี่ ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
พูดบ้างไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเขาอ้วกกัน เฮ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เฮ้ยหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
บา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 
เฮ้ย
ถ้าเสร็จแล้วค่ะนักเรียนถึงเวลาพักค่ะ
ได้เวลาชั่วโมงละ โอ๊ย ได้เวลาแล้วเหรออุ้ย <laughs> กล้องอะทุกคนกล้องมันบัง
ฉันเสร็จแล้วฉันจะไปกิน
บ๊ายบายนะเจ้าบอย
เอ๊ะฉันรู้สึกปวดฉี่จังเลย
ปวดฉี่จังเลยทุกคนดูไม่ได้นะคะ
เฮ้ยเอ็งต้องดูก่อนว่าตรงหน้าห้องมันเป็นของใคร
Girl group
เอ็งต้องดูก่อน
Girl group
โอเคก็คิดว่าเข้าห้องผิดแล้วนะ เอากดซิท
ไม่ให้ดูนะคะทุกคน
ว้าว
โอ้เสร็จแล้ว
ล้างมือสิอย่าลืม
โอ้ย อย่าผาก ไปค่ะห้องวิทย์ห้อง
วิทยา
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ไปเรียนกัน เวลาพักหมดแล้วเหรอ นั่นไงคอมพิวเตอร์ไปต่อเลย เอ๊ะมีที่ว่างอยู่ฉันสามารถนั่งได้
สวัสดี
แดง
ฮะ
แดงเพราะว่าผมแดงไง
สวัสดีสมหญิง
สวัสดีฉันชื่อเล่นว่าแดงนะ
โอ้ย ดูสิเรากดพร้อมกันเลยไหม
ก็ฉันกำลังอยากจะก๊อปปี้เธออยู่ไง
ฉันกดก่อน
เพราะว่าฉันอยากลอกการบ้านเธอนะจากคอมพิวเตอร์
ไม่ได้เธอลองไม่ได้
น่าจะทำไม่ได้แล้วเนี่ยข้อนี้กว่าจะได้ทำได้อีกตั้งนาน สมมุตินี่คือการเข้า
แด งเธออย่ามองฉันแซ่
จะทำไมล่ะที่ทุกคนนี่คือการสมมุติในการทำการบ้าน
ดูดิ ดูเองเห็นลูกมะพร้าวสองลูกปะ
เห็น
ไม่มันน่าจะเป็นลูกส้มมากกว่าเนาะ
เดี๋ยวของแดงเล็ก นี่
ส้ม แอปเปิลอันใหญ่ แต่ในนี้น่าจะมะกอก
<laughs> มากอกมันเล็กมา
ลูกมะกอกอันเท่านี้
หันไปดูคุณครูบ้างดีกว่า นักเรียนทำอย่างนี้นะ
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วส่งมาทางเมลนะจ๊ะ
ได้ค่ะแต่การบ้านอันใหม่นี้นั่นก็คือ วาดรูปคุณครูให้ได้แบบ3มิติ
อ๋อ มันน่าจะยากหน่อยนะคะ
แต่ก็ต้องทำถ้าไม่ทำ-20
ลบคะแนนเหรอคะ
ใช่ ให้บอกโอ้โห
อ๋อรีบทำดีกว่า <laughs> ดูแต่คีย์บอร์ดมั่วมากเลยทุกคนดู
เร็วไปด้วยนะคะ
<coughs>
แดงเมื่อไหร่เธอจะหยุดมองฉันสักที
ไม่เองต้องทำเป็นแดงหนูต้องทำเป็น
นี่
ไอ้กิกิ
ชื่ออะไรนะ
แดง
ไม่ใช่
หนูชื่อกิกี้
กิกี้ฉันน่ะ ขอลอกหน่อยนะ
อย่าลอกเธอลอกไม่ได้
อย่าเสียงดังแตม น่าฉันขอลอกเลยนะแล้วฉันขอก๊อปปี้รูปของเธอด้วยเธอส่ง
ไม่ได้
นะ
ไม
เราเป็นเพื่อ่นกันจำไม่ได้หรอ
ได้ เสร็จแล้วค่ะคุณคร
เสร็จแลู้วออกไปนอกห้องซะ
ส่งทางอีเมลแล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณครูบอกฮัลโหล
สวัสดีค่ะโอ้ย
<laughs> เสียงหาย
เนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยเนี่ย
ทำอาหารค่ะแต่คุณครูยังไม่มาค่ะสามารถ
เนี่ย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  เนี่ยห้องเนี้ย
ไปทำกิจกรรมก่อนเข้าเรียนได้นะคะคืออยู่ชั้น1ค่ะ
เอ็งรู้ได้ไง
รู้สิใครๆเขาก็รู้ เฮ้ยฉันอยากไปทำชมรมอะไรดีนะ
ไปที่ยิมกันเถอะทุกคนเราก็ต้องวาร์ปไปนะคะ ความขี้เกียจของเรา
เอ๊ะจะขอเต้นบัลเล่ต์ดีกว่าเฮ้ยแต่นิ้ว
อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณครู
ของเธอมันบางเธอก็ต้อง
ไม่เป็นไร นิ้วมันก็ต้องบังอยู่แล้วเนี่ย
เราจะต้องไปเปลี่ยนชุดทุกคนแต่มาขึ้นหงายด้านบน โอ้ไม่ทันแล้วค่ะ ทุกคนดูสิคะ
ใช้เชเจสมันจะบินได้แล้วมันก็เร็วด้วย
<laughs>
เร็วเท่าคุณครูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่าเช็คสูตรการโกงสิคะไปเล่นเปียโนไปสุขวนฟ้า
ได้
โอ้โหทุกคนดูสิคะ กิ๊ก
เดินมันลำบากอ่ะ
<laughs> เดินลำบากก็จริง อ่ะกดซิทนะคะ ออกก่อนได้ไหมคะใส่เจ็ตแพดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมึนงงเสร็จแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนชุดนะคะ
ใช่ เจ็ตแพ็ค เอาอย่างนี้ออกด้วย
ไป
เฮ้ยกดผิด
<laughs> ไปค่ะ ไปเล่นเพราะว่าเธอนั้นไม่ยอมที่จะยกเลิกการใช้เจส
I am fine
กดอีกกดตรงนี้อีก
โอเคค่ะ ทุกคนได้ยินป่ะ กดมั่วมาก แต่ก็พอนะ อ๋อ มีเพื่อนชายไปแล้ว
มันคือโน้ตยากค่ะ
อ๋อ ได้เวลา
ถึงเวลาแห่งการไปร่วมกิจกรรมอื่นนะคะ
นั่นฉันออกไปว่ายน้ำแล้วกันนะ
ว่ายน้ำเธอจะช้ามากๆ
ว่ายน้ำพี่ อันนี้อย่างกับลูกแตงโมเองดูดิ
โอ้โหแต่เดี๋ยวเอ็งใส่เจ็คก่อนดีไหมก่อนที่จะขึ้นอ่ะ
ลาติ้วมาก
ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้ลงน้ำเลยเขาให้เอ็งไปยืนบนอันนั้น
ได้แล้ว
โอ้หน้าตราและไหนลองวิ่งให้เพื่อนๆดูหน่อยเพราะว่าจะมีเงินอยู่ด้านล่าง
อืม
แล้วเก็บเงินกันดีไหม
อืม เอาเงินเอาเงิน
เห็นไหมว่า
เงิน
เห็นไหมเนาะ
แถวนี้แถวนี้
เห็นไหมว่ามันว่ายช้าขนาดไหนคะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แถวนี้แถวนี้
ว้าฉันอยากหาเงินฉันอยากหาเงินโอ้โหยิ่งดำลึกเหรอ
ดูดิ ลูกมะพร้าวสองลูกจะแปลนออกมาแล้วอะ ใช่ไหม ชุดมันเซ็กซี่ไปไหน
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น